เด็กๆอยู่ไหนกัน เหรอ
แล้วห่วงยาง
เหรอ
จะเอาห่วงยางมาสองอันเพื่อที่จะไปช่วยมันปลา
เหรอ มันตามมาหาแล้ว
มาเที่ยวมาแล้ว มีมาปลาขอเอาห่วงยางขอ
อ๋อ ได้ครับของใครไม่รู้ <laughs> พี่ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห
ครับผม เร็วเด็กๆมาหาพ่อแล้ว มามือมา มือ มองเร็วดูกล้องมองกล้อง
หนูจะตก
แต่กล้องมาเห็นกล้องไหมเห็นกล้องไหม
ไม่เห็น หนูขอถอดแว่นก่อน โอ้เห็นทุกอย่างชัดเลย
ใกล้ๆกล้องหน่อย นี่ แม่ไหมเอามาโบกหน่อย เดี๋ยวพ่อหมุนก่อนหมุนก่อน
ตามไม่ทัน
เดี๋ยวเพิ่งก่อนเดี๋ยวพ่อหันกล้องมาแล้วหันกล้องแล้ว
ตามไม่ทัน
แม่ใหม่มาแล้ว นี่กล้องมาแล้ว
วันนี้นะหนูตา
แม่ใหม่ได้ มาเจมาเจ
ไม่
เอ๊ะ
นะ นม